มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจี่หอย
อยากฟังเพลงสนุกม่วนจอย เลือกได้ทั้งมันทั้งโจ๊ะ ขอแค่ฟันโชะเข้ากับจังหวะดนตรี อาศัยทักษะโยกตัวเต้นควงดาบแสงเลเซอร์ เอี้ยวหลบบล็อกนีออน ผ่านแว่น VR ในเกมเสมือนจริง Beat Saber ที่ใครต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเล่นปุ๊บ ติดปั๊บ สนุกที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาคำเคลมบอกต่อของเหล่าเกมเมอร์ที่แม้หลายปีผ่านไปก็ยังยืนยันคำเดิม จะมองเป็นเกม VR Action Classic ฆ่าไม่ตาย หรืออีกมุมสะท้อนคุณภาพเกมออกใหม่หันหัวกลับทำไม่ถึง ไหนจะอาการข้างเคียงของอุปกรณ์ หนักหน้า เมาแว่น เวียนหัวตาลายคล้ายจะเป็นลม เหตุผลส่วนหนึ่งเพราะความละเอียดภาพไม่สมดุล ผลสำรวจความเห็นจากนักพัฒนาเกม มองอนาคตของ VR ดูไม่ค่อยสดใสนัก โดยนักพัฒนาผู้ตอบแบบสอบถามกว่าครึ่ง ฟัน ตลาดเกม VR กำลังถดถอย หรืออย่างน้อยก็ไม่เติบโต ในขณะที่อีกกลุ่มมองในทางปลอบใจ ว่าตลาดกำลังโต แต่ช้าเกินคาดไปหน่อย สอดคล้องตัวแทนบริษัทเกม VR เจ้าดัง เล่าในงานสัมมนาเกม Developer Conference 2025 ยอมรับยุครุ่งเรืองของการโปรโมทเกม VR สิ้นสุดลงแล้ว นอกจากเกมแฟรนไชส์ดัง ๆ ที่พอไปต่อได้ พื้นที่ร้านขายเกมเล็ก ๆ ก็ปิดบูธให้ทดลองแว่น VR หันไปจับตลาดเกมมือถือจริงจัง เพราะกวาดส่วนแบ่งทั่วโลกถึง 10 ล้านล้านบาท ขณะที่ตลาดเกมสมาร์ทโฟนในประเทศไทยโตถึง 73,000 ล้านบาท ทางรอดของสตูดิโอเกม VR ตอนนี้คือการจับมือช่วยโปรโมทซึ่งกันและกันผ่านช่องทางโซเชียล ให้ส่วนลดกับเกมเมอร์หากซื้อของ partner เพื่อพยุงรายได้ เพราะในมุมยุพเรศเอกธุรประคันโต้โผใหญ่วงการจัดอีเวนต์และเกมสไตล์ญี่ปุ่น มอง community สาวกเกม VR บ้านเรายังเล็กชนิดนับกลุ่มได้ โอกาสลงทุนและเติบโตจึงค่อนข้างน้อย ตราบใดที่อุปกรณ์ VR ยังไม่สามารถ dump ราคาลงจนคนในประเทศโลกที่ 3 ซื้อได้โดยไม่ลำบาก ไม่แปลกถ้าภาพรวมธุรกิจจะโฟกัสอนาคตที่ชัดเจนในเกมมือถือ ถ้าอยากไปให้สุดแบบญี่ปุ่น ปั้นจำนวนเกมเมอร์โตกว่า 60%ของจำนวนประชากรทั้งหมดในประเทศ เกือบขึ้นแท่นเจ้าตลาดแห่งเกมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก คุณยุพเรศบอกว่าก็ถึงเวลาต้องแชร์ฟังก์ชัน จับมือแลกเปลี่ยนศักยภาพระหว่างกันแบบ 360 องศา เปิดตาและเปิดใจให้น้ำหนักไอเดียคนรุ่นใหม่โชว์ของ
ในวงการของญี่ปุ่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ service ของประเทศไทยเราเองก็เยอะ เห็นญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งๆ แต่บางทีเนี่ยการทำเกมในญี่ปุ่นเนี่ยมันค่าแรงสูง เพราะนั้นเขาก็จะบางทีให้เป็น outsource ให้คนไทยเนี่ยแหละทำเกมทำอะไรต่างๆ แล้วก็ส่งกลับไป ขายที่ประเทศญี่ปุ่น หรือบริษัทเกมเองเนี่ยบางทีเขาก็ให้เราเนี่ยช่วยหาบริษัทเกมด้วยกันเพื่อที่เขาจะเป็นคู่ค้ากันเนาะ มันก็มีความหลากหลายว่า 1 มาคิดการทำเกมร่วมกัน 2 คนไทยเองมาคิดในเรื่องของตัวเกมแล้วก็นำไปเสนอ หรือญี่ปุ่นเองมีเกมกลับกันมาใช้คนไทยในการ สร้างเกมเหล่านี้ แล้วก็กลับไปในเรื่องของ save เรื่อง cost แรงงานของคนที่นู่นกลายเป็นกระตุ้นในเศรษฐกิจของคนในประเทศไทย การที่ประเทศไทยเราเองจะสนับสนุนว่าให้คนไทยเราเองมาคิดทำเรื่องการมาคิดการแข่งขันเกม หรือจะมันเป็นสิ่งที่ก็ว่าเป็นโอกาสที่ดีมาก ซึ่งทำให้เด็กในปัจจุบันที่ไปติดเกมบ้าเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาอาจจะกลายมาเป็น นักแข่งมืออาชีพ สามารถมาสร้างเกมเองออกแบบเองก็ได้มีหลายคนเลยที่เวลาเขาเล่นเกมเสร็จแล้วเขารู้สึกว่าทำไมมันไม่มีตรงนี้ทำไมไม่มีอันนี้บางทีความคิดเขาเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาประกอบกับผู้ที่มีเทคนิค มันสามารถที่จะสร้างเกมใหม่ๆ ที่โดนใจของคนเล่นเกม
มีเกมไหนเป็นเกมไทยบ้างใน list เกมที่ใช้ในการแข่งขัน e-sport คำตอบคือยังไม่มี ความตั้งใจของเหล่าผู้สร้างเกมฝีมือคนไทย จึงไม่ได้หยุดแค่สร้างความสนุก หากอยากทำให้ไทยเป็นประเทศผู้ส่งออกเกมจริงจัง หวังสร้างมูลค่าและอาชีพใหม่ๆ ความพยายามพัฒนาเกมแบบ cultural game สะท้อนอัตลักษณ์และคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยอย่างต่อเนื่อง กลายเป็นวาระไฮไลท์ของอุตสาหกรรมภาพรวมทำเกมดีอย่างเดียวคงไม่การันตี หากต้องดึงจุดต่าง ชูการตลาดเกมให้สูสีด้วย ชุดาลิมกมลธรรม ThaiPBS รายงาน